ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ #นับใหม่ทั้งประเทศยังคงร้อนแรงนะครับกับปัญหานับคะแนนเลือกตั้งในหลายๆเขตหลายๆพื้นที่หลายๆจังหวัดจนทำให้บางคนครับรุ่นคุณพ่อคุณแม่นึกถึงเหตุการณ์การเลือกตั้งครั้งอดีตครับที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นการเลือกตั้งสกปรกครั้งหนึ่งในประเทศไทยเมื่อปี 2500 มันเกิดอะไรขึ้นสรุปเล่าให้ฟังแบบนี้ครับถ้าย้อนกลับไปในการเลือกตั้งเมื่อ 26 กุมภาพันธ์ ปี พ.ศ. 2500 นะครับเป็นการเลือกตั้งที่มีการแข่งขันกันสูงครับประชาชนเองก็อยากมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลรู้สึกเบื่อหน่ายรัฐบาลเดิมครับ ดังนั้น รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามมีการประกาศจะจัดเลือกตั้งให้เกิดความบริสุทธิ์ถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในโอกาสครบรอบกึ่งพุทธกาลก็คือ 2,500 ปี รัฐบาลรักษาการที่มีอำนาจจัดการเลือกตั้งเนี่ย พยายามใช้กลไกอำนาจรัฐชักจูงบังคับข้าราชการประจำให้ช่วยเหลือการเลือกตั้ง อย่างเช่นเรียกประชุมข้าราชการแล้วบอกให้เลือกพรรคของรัฐบาลเพื่อจะได้ทำงานตามแผนเดิมของรัฐบาลเพราะบ้านเมืองจะเจริญได้ท่านต้องเลือกพรรคเสรีมนังคศิลาครับ มีประโยคนี้ถูกพูดถึงในวงประชุมในบางพื้นที่ นอกจากนี้ก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการเลือกตั้งที่เป็นคนของตนเองเพื่อหวังจะเพิ่มคะแนนให้กับพรรครัฐบาลด้วย นี่คือก่อนเลือกตั้งนะพอถึงวันเลือกตั้งเกิดความไม่โปร่งใสอีกหลายเรื่องครับกลายเป็นศัพท์ใหม่ทางการเมืองยุคนั้นอย่างเช่นพลร่มคือการเกณฑ์คนของรัฐบาลให้เวียนเทียนกันลงคะแนนหลายรอบในชื่อของคนอื่น ไพ่ไฟการลักลอบยัดบัตรลงคะแนนเถื่อนที่กาคะแนนให้กับพรรครัฐบาลใส่ลงไปในหีบเลือกตั้งหลังจากปิดหีบแล้ว สับเปลี่ยนหีบเลือกตั้งในที่ลับตาคนครับแอบเปลี่ยนครับเอาหีบบัตรที่มีคะแนนของฝ่ายตนเองมาสวมรอยแทนแบบเนี้ยนี่คือศัพท์การเมืองในยุคนั้นปี 2500 หลังๆยุคเราจะได้ยินคำว่าบัตรเขย่งใช่ไหมฮะตัวเลขที่มันเหลื่อมกันไม่ตรงกันแต่ว่ายุคนั้นเขามีพลร่มไพ่ไฟแล้วก็สับเปลี่ยนหีบบัตรเลือกตั้ง นอกจากนี้ครับมีรายงานว่ามีการใช้อำนาจมืดนะฮะทำให้บรรยากาศการเลือกตั้งเนี่ยมันอึมครึมมีการใช้นักเลงแต่ยุคนั้นเขาเรียกว่าผู้กว้างขวางครับบังคับให้ประชาชนเนี่ยเลือกผู้สมัครจากพรรคเสรีมนังคศิลานี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเลือกตั้ง หลังเลือกตั้งหลังนับคะแนนก็มีเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นอีกหลายจุดอย่างเช่นบางเขตนะฮะเขตดุสิตบางเขนเนี่ยนับคะแนนกันยาวนานมาก2วัน2คืนเกิดไฟดับระหว่างนับคะแนนช่วงที่พรรคฝ่ายค้านคะแนนกำลังนำฮะ ต่อมาพอไฟติด ฝ่ายรัฐบาลพลิกกลับมาแซงกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ ผลเลือกตั้งออกมาปรากฏว่าประชาชนเขาไม่ยอมรับเขามองว่าไม่โปร่งใสครับ ผลที่เกิดขึ้นทำให้เกิดการเรียกขานว่านี่เป็นการเลือกตั้งสกปรกครั้งหนึ่งในประเทศไทย การเสนอข่าวด้านลบของรัฐบาลอย่างต่อเนื่องในสื่อหนังสือพิมพ์การประท้วงของนักศึกษาประชาชน ท้ายที่สุดเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองครับ กลุ่มนายทหารภายใต้การนำของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์จอมพลผ้าขาวม้าแดง ใช้กำลังทหารยึดอำนาจรัฐบาล เกิดการรัฐประหาร 16 กันยายน ปีพศ 2500 นั่นเอง ก็เป็นการปิดจบ เส้นทางการเมืองของจอมพลป แล้วก็ต้องมีการลี้ภัยไปต่างประเทศ ทุกคนครับนี่คือเหตุการณ์เมื่อครั้งอดีต ที่ตอนนี้หลาย ๆ คนน่าจะเริ่มเห็นข้อมูลที่มีการโพสต์ มีการแชร์กัน มีการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ ไม่อยากให้การเลือกตั้งในปัจจุบันซ้ำรอยเหตุการณ์ในอดีต บทเรียนในอดีตเราต้องเรียนรู้จดจำอันไหนดีเอามาใช้ อันไหนไม่ดีอย่าทำตาม ทุกคนคิดเห็นยังไงครับ ลองคอมเมนต์ลองบอกกันหน่อย ดูจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow กดติดตามและกด Subscribe ฟังคิงเล่าด้วยนะครับ